น่าสวัสดีค่ะ ยุพินพรศิวเทพนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ กำลังจะเดินทางไป จังหวัดยโสนะจ๊ะ รถเยอะมาก เพื่อนๆที่จะ มาทางภาคอีสานนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ ห้องน้ำส่วนตัวเตรียมมาด้วยนะคะ ตอนนี้ถึงเกาะจันทร์นะคะ ก็วิ่งได้บ้าง แต่รถก็ยังเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมา อัปเดตเป็นช่วงๆนะคะ ว่ารถจะติดถึงไหน ว่าขึ้นเขาปักแล้วมันจะยังจะติดอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า